สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆของวันนะครับก็จะมีอัปเดตคลิปใหม่ๆเป็นประจำนะครับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลยิงเยอะนะครับก็กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ ยังหาที่ลุ้นที่เชียร์กันอยู่นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปสมัครกันได้นะครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับถ้าแจ้งมามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็สามารถทักไปขอกันได้เลยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับหนึ่งตัวที่คัดออกมาหน้าคลิปนะครับในฟุตบอล เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับเกมคู่ระหว่างเฮลซิงกอร์กับเอสเบิร์กนะครับจบการแข่งขันเนี่ย สามศูนย์ นะครับก็เมื่อวานมันตั้งไว้ที่สามลูกพอดีก็ถือว่าเจ้าไปนะครับ เอสเบิร์กไม่ช่วยยิงเลยนะครับก็ถือว่าก็โอเคยกไปนะครับส่วนวันนี้เนี่ย วันศุกร์ที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับฟุตบอลที่เลือกออกมาในวันนี้เป็นฟุตบอล ลีกาสองของเยอรมันนะครับผมไปที่เกมนี้เลยครับพาเดอร์บอร์นครับเจอกับยานเลเจนส์บวกนะครับนี่ฮะตั้งไว้ที่สามเหมือนเดิมครับขยับขึ้นมาด้วยนะครับขยับขึ้นมาด้วยบางที่ขยับลงก็น่าจะอยู่ที่นี่แหละครับสามลูกนะครับนะส่วนแฮนดิแคปนะครับ เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นพาเดอร์บอร์นครับเหนือกว่าที่ ครึ่งลูกนะครับผมคู่นี้ครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์พอสมควรนะครับว่าโอกาสยิงกันเยอะมากๆครับพาเดอร์บอร์นอันดับสามของลีกครับส่วน เลเจนส์บวกเนี่ยอันดับสองครับ ผลงานครับดูครับ พาเดอร์บอร์นเนี่ยเล่นในบ้านสี่เกมครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงหกเสียหกนะ ส่วนทางด้านของ Legends บวกเนี่ยเล่นเกมเยือน สี่เกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงหกเสียสามนะครับผม ก็การเจอกันเนี่ยนะครับ ห้าเกมหลังนะต่ำไปสี่นะสูงแค่เกมเดียวนะครับแต่ว่ามาดูผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านของพาเดอร์บอร์นเนี่ยนะครับสิบนัดหลังสุดที่เล่นเนี่ยครับ จากทุกรายการนะ สูงไปเก้านะครับต่ำแค่เกมเดียวนะครับส่วนทางด้านของ Legends บวกข้อสูงเยอะนะครับ เนี่ยฮะ เก้าเกมหลังสุดเนี่ยสูงไปเจ็ดครับต่ำแค่สองครับผม ถือว่ามีโอกาสที่จะสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเรามาเจาะสถิติในเรื่องของ การเล่นในบ้านนอกบ้านว่าสูงต่ำ เท่าไหร่ดีกว่านะครับ ก็พาเดอร์บอร์นครับ เล่นในบ้านสี่เกมเนี่ยสูงไปสามเกมนะครับต่ำเกมเดียวครับ และดูเกมเยือนครับสูงสี่ต่ำหนึ่งครับโอ้โห เป็นทีมยิงสูงตลอดครับส่วนทางด้านของ Legends บวกเนี่ยจริงๆเล่นในบ้านเนี่ยสูงสูงตลอดนะ สูงห้าเกมนะครับต่ำเกมเดียวนะครับแต่ถ้ามาเยือนเนี่ยมีมีสูงหนึ่งแล้วก็ต่ำสาม เออถ้าเยือนเนี่ยอาจจะ ระมัดระวังมากขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้มันเป็นการเจอกันของทีมที่ใส่กันยับอะครับนะดูแล้วก็น่าจะเปิดเกมแลกกันนะครับแล้วก็น่าจะมีสกอร์แตะสามลูก เป็นอย่างน้อยนะครับ มีโอกาสที่จะถึง สี่ ลูกแน่นอนนะครับ ดังนั้นคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ได้เลยครับ สกอร์สูง พาเดบอลกับยันเลเจนส์บวกนะครับ ก็ใครสนใจนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้แล้วครับ ก็สามารถไปกดกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ